วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปท่องเที่ยวแบบ one day trip กันครับ วันชิลๆชมเมืองแบบชิคๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากครับ ภายในนะครับก็จะมีหัวรถจักรโบราณนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยสไตล์คลาสสิกครับ จากหัวลำโพงนะครับเดินเลยมาอีกนิดเดียวนะครับ ก็จะถึงคลองผดุงกรุงเกษมครับ หลังจากนี้ครับผมจะพาทุกคนนะครับ ลงเรือ ไปชมคลองเมืองกรุงกันครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราอยู่บนเรือไฟฟ้าสายแรก ๆ เลยนะครับ เรือนี้นะครับใช้พลังงานไฟฟ้าเป็นหลักเลยนะครับ และแน่นอนครับขึ้นชื่อว่าพลังงานไฟฟ้าก็ต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไร้ควันไร้ฝุ่นนะครับ แล้วก็รวมถึงไร้เสียงด้วย สำหรับเส้นทางเดินเรือนะครับ ก็จะเริ่มต้นที่ท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ไปสิ้นสุดที่ท่าเรือตลาดเทวราชครับ รวมทั้งหมดนะครับมี สิบเอ็ด ท่าเรือด้วยกันครับ ถึงแล้วครับวัดเทวราชกุญชรครับ ต้องบอกเลยว่าเห็นจากจำนวนคนแล้วเนี่ยวัดนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ One Day Trip กับผมในวันนี้ครับ ถ้าใครที่จะมาตามรอยผมเนี่ยแนะนำให้ตรวจเช็คเวลาการเดินเรือให้ดีนะฮะถ้าจะให้ดีเนี่ยก็แนะนำอีกว่าถ้าเป็นช่วงเช้าหรือช่วงเย็นเนี่ยอากาศจะดีมากๆเลยครับ สำหรับผมแอมอินร่วมด้วยและสนับสนุนเรือไฟฟ้าท่องเที่ยวคลองเมืองกรุงครับ
แอมอินฉันร่วมด้วย
เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองที่น่าอยู่สำหรับทุกคนครับ